มตอนนี้ในเกม Roblox เราไปเล่นกันดีกว่า นี่ผมไม่ได้เติมมาครับถึงผมจะใส่ชุดเต็มขนาดนี้แต่ผมไม่ได้เติมมาจริงๆนะ สัญญาเชื่อใจผมไหม เชื่อไหมเดี๋ยวผมไปทดลองอาวุธก่อนดีกว่า เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟังด้วย ว่าเสียงหออาวุธจะเสียงยังไง ซึ่งเสียงหออาวุธจะดังนิดนึง ถ้าใคร ดูตอนผมจะ กำลังทรมานบุญ นูบพวกนี้อยู่ก็ไม่เป็นไร ดีนะที่นูบพวกนี้แบบ เลือดไม่มี แล้วก็ <laughs> เริ่มกันเลยดีกว่านะ เรามาทดลองอาวุธกันเลยแล้วกันนะ ถ้าผมเคลื่อนไหวเร็วเกินไปก็ขอโทษทีตัวละครถูกปรับให้อย่างนี้นะ ความเร็วของเมาส์ โอเคถ้าเป็นทดสอบเราจะปรับความเร็วตอนนี้ครับ ซึ่งมันก็เร็วสำหรับคุณอยู่ดีใช่ไหม ผมขอปรับอีกนิดนึง ค่อยลื่นขึ้นหน่อย ซึ่งเราจะทดลองด้วย อย่างแรกที่ผมมี ถ้าใครอยากเห็นมุมแรกได้ นี่ กดคลิกขวาในการซูมแล้วกด คลิกซ้ายในการยิงซึ่งการยิงก็ถือว่าไกลมากเลยดูสิ นัดเดียวตายนัดเดียว ซึ่งยิงที่หัว damage เต็ม damage เท่าไหร่ยิงหัว damage ยิงที่หัว damage 120ลองใหม่สิ120โอเค120ยิงที่หัวจะ damage 120งั้นถ้ายิงที่ลำตัวล่ะ จะ damage เท่าไหร่กันนะ60แขน60โอเค แขนอีกข้างเหรอ60ขา60เหมือนกัน โอเคงั้นไปทดลองอาวุธต่อไปกันเลยแล้วกันนะ อาวุธต่อไป ปั๊บ ผมชอบอาวุธดีมาก shotgun ดูสิ ยิงที่หัว damage เท่าไหร่909โอเค99โอเค damage 99ถ้ายิงที่ตัวล่ะจะ damage เท่าไหร่104แรงมากเลยนะเนี่ย
น้องไปก็ได้
ลองยิงที่ตัวเพราะกลางลำตัวโดนกระสุนทุกเม็ดใช่ไหมงั้นลองใหม่สิ
อยู่
997
ด้วย
ที่แขน24อ๋อแน่ใจนะ
อ่ะพูดไป
มา
ที่ไหน
เดี๋ยวขยับ ตัวแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบเพราะขยับได้
ไปไง
แปะ40ไม่ใช่เอาตัวที่ไม่มีเกราะ ตัวที่ไม่มีกรอบจะอยู่นิ่งๆครับให้เรายิง ยกเว้นตัวตะกี้64ถือว่าอะไรขา16เอาขากับตัวเลือดเต็มๆเลย ตรงกลางเลยแล้วกัน48ขาหลุดสองข้าง เลือดกระเด็นใส่หน้าเลยอ่ะ มันไม่ใช่เลือด มันคือน้ำมันพวกนี้คือหุ่นยนต์ ทุกคนในเกมคือหุ่นยนต์หมดครับที่เห็นแบบหยดหยดหยดแบบนี้คือน้ำมันที่ทาสีแล้ว ไปลองอาวุธชิ้นต่อเอาลองอาวุธชิ้นนี้เลยแล้วกัน ยิงที่หัวจะ damage เท่าไหร่กันลองดูแล้วกัน น่าจะเผื่อจะได้ damage สูงๆนะซึ่งตอนเราเล่นเกมแท้ๆเกมจริงๆของเขาเอาเราจะ ลืมบอกไปว่า เกมนี้มีสิ่งที่ให้เราขี่ด้วยโอ้ คือมีของมากเลยผมสิ่งที่ผมชอบที่สุดที่ในการขี่นั่นก็คือ รถอาม่า ไม่เลย ที่เข็นสำหรับคนป่วย ซึ่ง เร็วยังกับติดในตัด <laughs> ติดในตัด ต่อมาคือจะเป็นนี่เลยนี่ กดไม่ติด ลองเครื่องบินสิ อย่าบอกแล้วว่า เกมคลาสไม่นะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยเกมมันค้าง มัน
ช่วยแพ็กเจจรีคอม
เกรีเกมครับรีเกมเมื่อกี้ค้าง เครีของเกมก่อน มันเป็นทั้งเกมเป็นทั้งคอม เข้าไปแล้วมาไปแล้วคราวนี้เราจะไม่ทดลองอาวุธเลยละกันทดลองอาวุธทุกคนแน่ใจว่าเบื่อแน่นอน แต่ขอทดลองอีกสักอย่างหนึ่งได้ไหมอ่ะ งั้นเล่นเลยดีกว่าถ้าคุณไม่อยากให้ผม ถึงเวลาเปิดฉากแล้วเปิดฉากการโจมตีคนไม่อยากดูเราแบบนั่งทดลองอาวุธหนักนะ บางคนก็บอกว่า เกมนี้มันน่ากลัวอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นไม่เอาไม่เชื่อ นี่คือหุ่นครับนี่คือหุ่นต่อย ต่อยต่อยต่อยหุ่นจะเจ็บเหรอ ต่อยต่อยต่อยแล้วเราเปลี่ยนสีด้วยเหรอ อะไรวะเนี่ย เอาต่อยต่อยต่อยเอาต่อยเอาต่อยต่อย เอ๊ะสีเขียว เกี่ยวกับแนวโอเคช่วงนี้คือแบบ ช่วงซานตาคลอสอย่างนี้ครับเกี่ยวกับหิมะอ้าว อ้าว ซึ่งเกมนี้เอฟเฟกต์ดีมาก เสียงโดนเสียงอะไรมี อีไม่มีคนนี่คนละด้วยคนละด้วยดีเลย เราจะได้มายิงอาวุธแบบรัวรัวช็อตเกียน ช็อตเกียน คนเรียกผมว่าเกรียนเมอร์ ไม่ใช่เกมเมอร์นะเกียนเมอร์เพราะอะไรผมเกรียน เกรียนเมอร์เจอพลังของเกียนเมอร์เป็นไงล่ะเกียนเมอร์แล้วก็ฝันละ เกียนเมอร์เกียนเมอร์เป็นไงล่ะคิวค่าหนึ่งช็อต เฮียเลยใช้อาวุธที่คนชอบแน่นอน shotgun นั่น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 อาวุธพิเศษอาวุธสีทองนี่เอาต้องเอาพึ่ง ขออาวุธได้ใหม่ขออาวุธได้ใหม่ เดี๋ยวบาซูก้าบาซูก้า เก็บบาซูก้า บาซูก้ากับอันนี้คืออะไรอ่ะ อันแรก เอาดาบทิ้ง shotgun อย่าบอกว่า shotgun หมุนได้ ใช่แน่นอน shotgun หมุนได้จริงด้วย shotgun หมุนได้ มา ชัวร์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  เป็นไงล่ะเจอโชโจชัวร์เป็นไง พลังระเบิดของบาซูก้าครับผมชอบมากอาวุธเนี้ยดีสุดๆ โจชัวลงมาอย่างเท่เลย พร้อมกับเก็บอาวุธ ของดีๆทั้งนั้นเลย คนเรียกผมว่าอวตารสุดโหดเพราะว่าผม โหดมากเลยนะผมโหดมากเลยนะผมโหดมากเลยนะ เดือยิงครั้งเดียวแตกหนึ่งเตือ <laughs> สวยงามจริงๆเลย มีใครเหลือรอดอีกไหมนั่นไงนั่นไง มองรอบๆแล้วมองรอบๆแล้วเจ้าหนูเจ้าหนู โอ๊ยเจ็บโอ๊ยเจ็บใครยิง ได้ นั่นน่ะคิดเตียยิงฉันจากด้านบนฉันก็จะไปหานาย ใช้เครื่อง warp teleport ฉันเหรอ ไม่น่าคิดว่าได้ผลเหรอแน่ใจนะแต่ ฉันจะฆ่า นายให้ได้ สุดทางฉันก็จะฆ่าได้ แกอยู่ไหนล่ะ อยู่ไหนกัน อยู่ไหนกันไม่เห็นเลยไม่เห็นเลยว่าอยู่ด้านบนอย่าเขาดีเขาดีเขาดีแล้ว นี่อะไร ปืนดูดเลือดอันนี้รู้จัก แตกสวย ตายหนึ่ง ปีนบันไดปีนขึ้นไปปีนขึ้นไปสิ จะไม่มีคนอยู่ด้านบนหอไอเฟล ตายเหอะ ยิงอยู่ตั้งนานขี้โกงนี่หว่า โอ้ ย snipe ใช่ไหมคนนี้ต้องมี snipe ถ้าเขายิงไกลได้ ยิงเพิ่มเลือดเจอยิงเจาะเกราะหน่อยนะ snipe อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บเดี๋ยวเขา snipe ใส่ผมเขา snipe ใส่ผม ใจเย็นนะอย่าเพิ่งเก็บบาซูก้าของเรานะ ปืนทองเรามาแก้แค้นแล้วแก้แค้น ไปเลย บาซูกัน เป็นไงล่ะพลังบาซูกัน ไปไปไปบาซูก้า ไม่ นะ ไม่ นะอย่ามายิงฉัน เขาฆ่าผมง่ายมากเลยผมก็ฆ่าเขาง่ายมากเลยเพราะเหมือนพวกเราแบบสู้กัน สูสีมากเลย สูสีสุดๆแบบ ไม่เอาไม่กินไม่กิน อะไรปืนอะไรนะไรเฟิลไรเฟิลไรเฟิล เขาขโมยปืนของผมไปเหรอดีนะที่ยังไม่ อย่าพึ่งนะ ชนะเหรอ ชนะ วู้ เจ้าบ้า ผมเจอเจ้าบ้า คู่แค้น ผมจะฆ่าคู่แค้นทิ้ง มีใครโหวตอันนี้เหรอมีคนโหวตอันนี้ขอโหวตอันนี้โหวตอันนี้สองคนแล้วนะถ้าไม่มีใครโหวตคนที่สาม <laughs> เย้เย้ดีมากผมอยากเล่นด่านนี้มากเลยแบ่งคนละทีมเนี่ยผมจะใช้บาซูเก้ของผมโจมตีเพื่อพวกเราต้องสู้ใช่ไหม ฉันเทาเหรอ อุ้ย สีเทาเหมือนกัน ว้าว บุงโลกแก้ ปาบาเชเต บาเชเตโอเคสีเขียว สีแดง